สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนแลนาเฮานะคะ วันนี้จะพาชมทุ่งข้าวหอมมะลิร้อยห้าสุรินทร์กันค่ะ นี่ค่ะ เริ่มจะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ก็คือต้องรอประมาณอีกสักหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณ ที่ปลูกข้าวของสวนแลนาเฮานะคะ นี่ค่ะ สุดด้านนู้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเมล็ดข้าวกันนะคะว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ กล้องไม่ กล้องไม่ซูมเลยเนาะ นี่อ่อนนี่ค่ะ นี่คือเมล็ดข้าว นี่ค่ะ ก็ก็จะเป็นบริเวณที่เราทำนาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาดูนะคะ ช่วงนี้ เกษตรกรชาวนาของเราก็เริ่มจะเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ก็จะมีข้าวหอมมะลิกขสิบห้าที่เก็บเกี่ยวไปแล้วบ้าง แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเนี่ยแหละค่ะ ข้าวหอมมะลิร้อยห้า นี้นะคะ สีทองเหลืองอลามสวยมากๆเลยค่ะ ช่วงก่อนหน้านี้ก็จะเขียวสดชื่นนะคะ ช่วงนี้ก็จะดูสีทองอลาม ไปทั่วท้องทุ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นแล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังนี่ค่ะ ปล่อยน้ำออกนะคะ จากนาค่ะ เพราะว่าฝนเข้ามาช่วงท้ายๆเนาะ ก็ทำให้มีน้ำขัง เราก็พยายามปล่อยปล่อยออกให้เขาแห้งก่อนที่เราจะทำการเก็บเกี่ยวนะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณสามโมงครึ่งค่ะ แดดก็จะแรงนิดนึง เราก็จะพามาดู บริเวณกว้างๆ ช่วงของการเก็บเกี่ยวข้าว หอมมะลิกขสิบห้านี่ก็จะอยู่ประมาณ ช่วงต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ช่วงเวลานี้ แต่ว่าถ้าเป็นข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้า อายุการเก็บเกี่ยวก็คือจะช้ากว่า กขสิบห้านะคะ ก็จะอยู่ช่วงประมาณกลางเดือนค่ะ กลางเดือนพฤศจิกาเนาะ ประมาณนี้ค่ะ เม็ดข้าวก็จะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ทุ่งข้าวของเราก็จะประมาณนี้ละค่ะ ยังไงก็ฝากกด ติดตามให้กับสวนแลนาเฮาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ